สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวสถานที่เที่ยวที่น่าเที่ยวที่สุดใน Salt Lake City มันเรียกว่า Temple Square ว้าว ดูสินะครับ มันสวยงามมากเลย วันนี้ผมอยู่กับแม่ คุณป้า มีใครอีกหลาน มีคนเยอะแยะเลย ลุงกับคุณยาย โอเค เดี๋ยวเราจะเที่ยว Salt Lake City
There is a
ก่อนผมเริ่มอธิบายว่าที่นี่คืออะไรแล้วมันมีความหมายอะไรบ้างในชีวิตของผม ผมอยากจะดูมุมโดรน ฉะนั้นคุณสามารถเห็นว่าที่นี้ทั้งหมดมันเป็นยังไงบ้างจากมุมสูงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะอธิบายมันเป็นยังไง
It's like a symphony. Just keep listening, and pretty soon you'll start to figure out your part. Everyone plays a piece in their own melodies, and each one of us, oh, it's glorious.
ตอนนี้มันลบเจ็ดองศานะครับ มันหนาวมากแบบผม <laughs> ผมไม่ไหวเลยนะครับ แต่ที่นี่สวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคงจะเน้นมุมสวยมากกว่าการพูดนะครับ แต่ก็ผมจะอธิบายนิดๆนึงว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ มันสวยงามมากเลย ตึกอาคารนี้มันเรียกว่าพระวิหารนะครับ พระวิหารซอลต์เลค พระวิหารแล้วที่นี่คนที่นับถือศาสนาศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย นั่นคือศาสนาที่ผมนับถือนะครับ คือเราเชื่อว่าในตึกนี้อาคารนี้เราสามารถผนึกกันกับครอบครัว และหลังจากที่เราตายเราสามารถอยู่กับครอบครัวชั่วนิรันดร์นะครับ อ่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษมากแล้วเราเชื่อว่าที่นี่คือที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกเลยอ่าใช่ครับผมอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนรู้แบบนิดนึงเรื่องเรื่องผม
And you will know how to let it ring out as you discover who you are.
ตรงนี้นะครับคือเปียโนจริงๆแล้วมันเรียกว่าออร์แกนแบบใหญ่มากเลย ดูสิหูยจะเล่นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปต่อ โอเคเราเข้ามาข้างในเพราะว่ามันร้อน ตอนนี้ดูสิข้างหลังเรามีต้นไม้คริสต์มาสที่สวยมากเลย มาเราจะมาทำให้ตัว <laughs> ทำให้ร่างกายอุ่นๆแล้วเราจะออกไปอีก ตอนนี้ผมคิดถึงแฟนมากเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนถ่ายรูปกับคู่ แต่ผมก็ไม่มีคู่อยู่ข้างๆอ๋อเดี๋ยวดูสิดูสิ คู่ อ่าคู่หนึ่งก็แฟนผมอยู่ไหน
And those around you will start to wake up to the sounds that are in their hearts. It's so amazing what we're all creating.
ตรงนี้นะครับแบบทั่วทั่วสถานที่เที่ยวที่นี่ Temple Square มันจะมีมันจะมีถุง แล้วมันจะเขียนในภาษาแบบต่างๆ แบบทั่วโลก แล้วตรงนี้นะครับ เราเจอภาษาไทยอ่าโฟกัสมันบอกว่าอะไร ความยินดี ข้างล่างมันบอกว่า ไทยสุดยอดเลยนะครับ แล้วตรงนี้เราเจอภาษาไทยอีกนะครับ มันบอกว่าอะไร ความอะไร ความ ความสว่าง แปลว่า light ในภาษาไทยนะครับ เหตุผลที่มันเขียนในในภาษาต่างๆทั่วโลกคือ มันมีคนทั่วโลกที่นับถือศาสนานี้และมันเขียนคำว่าความยินดีและความสว่าง เพราะว่าเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์คือแสงสว่างในโลกนี้นะครับ และโดยผ่านพระองค์เราสามารถมีความสุข และเราสามารถอยู่กับครอบครัวชั่วนิรันดร์นะครับเราสามารถสะอาดจากบาป แต่ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ต้องสนศาสนาอะไรเยอะแยะมันพอแล้ว แค่มาเที่ยวต่อไปเนาะ
And as you feel the notes build up, you will see.
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ที่ช่อง YouTube My Mate Nate เครื่องบินที่จะกลับประเทศไทยเลยนะครับขอบคุณมาก
To figure out your part.
เลยนะครับสวัสดีครับ
Everyone plays a piece, and there are melodies in each one of us. Oh, it's glorious.